ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับก็จะมาแบบแปลกๆหน่อยนะนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเปิดการ์ดเขียวนะนะครับซึ่งคลิปล่าสุดเนี่ยที่ผมลงไปเนาะนะครับไอเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อการเปิดการ์ดตามเวลา เอ่อการเปิดการ์ดให้ตรงเวลาตามที่ผมบอกอ่ะเพื่อนๆอ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวหาแชทให้ดูก่อน นะครับนี่น้องคนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเลื่อนดูนะครับผมผมลงคลิปไปใช่ไหมผมพูดถึงเรื่องการเปิดเปิดการ์ดด้วยการใช้เพชรเนาะนะครับซึ่งเวียดนามมันเคยบอกผมว่าให้เปิดการ์ดตรงตามเวลาอย่างเช่นหนึ่งทุ่มตรงไม่เกินไม่เกินหนึ่งทุ่มห้านาทีสองทุ่มตรงไม่เกินสองทุ่มห้านาทีอะอะไรประมาณนี้เนาะนะครับถ้าใครได้ดูคลิปผมจะเข้าใจเนาะนะครับ นี่นะครับ น้องมันก็ทักมาถามว่าแนะนำผมหน่อยสองทุ่มตรงใช่ไหมผมลองสุ่มเปิดพร้อมกันสี่ ไอ ดี นะครับเออนะครับอ่าผมก็เลยบอกว่าลองดูพี่ก็อยากรู้เหมือนกันมันบอกว่ามีโอกาสออกมากกว่านะครับหมายถึงเวียดนามเนี่ยมันบอกมันบอกมันบอกผมว่าถ้าเปิดตรงตามเวลาเนี่ยมันมีโอกาสออกมากกว่านะครับก็คือการ์ดเขียวมันมีโอกาสออกมากกว่าประมาณนั้นนะ ซึ่งผมเนี่ย ตอนที่ถ่ายคลิปล่าสุดเนี่ยผมลืมผมลืมดูเวลานะครับนะผมก็ดันไปเปิดก่อนได้ดีบาร่ามาเนาะนะครับในคลิปนั้นเพื่อนก็น่าเห็นอยู่นะครับอ่ะผมก็แนะนำน้องมันไปนะนี่น้องมันก็ส่งคลิปมาให้นะครับมาดูไปพร้อมกันว่าเปิดการ์ดตรงตามเวลาที่ผมบอกเนี่ยมันได้การ์ดเขียวไหมเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดเสียงคลิปนี้ก่อน อ่ะ ปึ๊บ ไว้สักครู่สักครู่สักครู่ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะมาฟังไปพร้อมๆกันครับ นี่น้องมันให้ดูเมื่อกี้นะสองทุ่มห้านาทีนะครับอ่ะ
สอง โอ้
เปิดพร้อมกันแล้วนะเพื่อนๆมี
อ้าวไอสัตว์ตัวเต็ม
ไอ ดี หนึ่งตัวเต็มนะครับเปิดไม่ได้เปิดได้แค่สาม ไอ ดี นะครับ น้องมาใช้คอมพิวเตอร์เปิดนะครับนี่การ์ดเขียวโผล่มาแล้ว นะครับ สเปนเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากลามินยาเมาครับเพื่อนๆอันนี้น้องมันเปิดตอนสองทุ่มห้านาทีนะ
โอ้โหยาเมาว่ะ
โอ้โหเปิดครั้งเดียวได้เลยเพื่อนๆอ่าส่วนอีกตัวอื่นก็ได้ตัวอะไรมาไม่รู้นะครับ นี่ไอไอนี้ ไอ ดี นี้คือนักเตะเต็มนะครับนี่ดูเวลา อ่ะ นี่นะน้องมาใช้คอมพิวเตอร์เปิดนะครับ
โอ้ อ้าวไอสัตว์ตัวเต็ม
อ่ะอันนี้ rerun อีกรอบนึงนะครับรี rerun อีกรอบนึง
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
นี่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คือน้องมันเปิดสี่ ไอ ดี พร้อมกันหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยคือนักเตะมันเต็มทีมน้องมันไม่รู้ไงนะครับก็เลยเปิดได้แค่สาม สาม ไอ ดี พร้อมกันนะครับแล้วหนึ่งในนั้นนะครับเปิดครั้งเดียวได้ก็คือลามินยาเมานะครับนี่แชทที่ผมคุยกับน้องมันนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยนะครับนี่เหลืออยู่หนึ่งใบเอาไว้เปิดตอนไหนดีน้องเขาก็ถามผมเนาะนะครับแล้วผมก็บอกว่า ผมอิจฉาไงผมก็เลยบอกว่าโอ้โหแตกหนึ่งนะครับเปิดกี่รอบเนี่ยน้องมันบอกว่าเปิดรอบเดียวนะครับ แล้วแถมเป็นใบฟรีจากอีเวนต์ด้วยนะครับการ์ดนั้นน่ะน้องน้องมันได้ฟรีมาจากการเล่นออนไลน์เล่นอีเวนต์นะครับนี่หวานเจี๊ยบเลยพี่เขาบอกโอ้โหเห็นแล้วอิจฉานะครับ นะครับ พี่ก็ลืมที่เวียดนามมันบอกให้เปิดการ์ดตามเวลานะครับผมลืมนะครับผมลืมเปิดการ์ดตามเวลาผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการเปิดการ์ดเลยนะเพื่อนๆผมลืม นะครับแล้วเพชรผมไม่มีด้วยแหละนะครับนี่นะครับ ผมแนะนำบอกว่า เปิดตามเวลาสามทุ่มตรงสี่ทุ่มตรงประมาณนั้นนะครับไม่เกินสามทุ่มห้านาที ไม่เกินสี่ทุ่มห้านาทีอะไรประมาณนี้เนาะผมก็แนะนำน้องมันไปนะครับนี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะผมก็ขอยืมคลิปมาทำคอนเทนต์หน่อยนะครับก็คือคอนเทนต์นี้แหละนะครับอ่ะเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครมีเพชรเยอะๆเนี่ยลองไปเปิดตามเวลาที่ผมบอกนะเพื่อนๆเวลาไหนก็ได้แต่ขอให้มันเป็นเวลาตรงๆนะครับอย่างเช่นห้าทุ่มตรงเที่ยงคืนตรงตีหนึ่งตรงนะครับไม่เกิน ไม่เกินห้าทุ่มห้านาทีไม่เกินเที่ยงคืนห้านาทีแล้วก็ไม่เกินตีหนึ่งห้านาทีนะเพื่อนๆถ้าใครมีเพชรลองไปเปิดดูนะเผื่อมันจะฟุกเหมือนน้องมันนะครับน้องน้องมันเปิดรอบเดียวได้เลยนะนะครับอ่ะก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันครับแต่ดวงผมไม่มีแล้วแหละนะครับเพชรก็หมดแล้วอ่ะคลิปนี้ก็ขอขี้โม้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะบ๊ายบาย